ฮัลโหลปิ้นปิ้นกราบสวัสดีครับน้องๆครับผม ก็คลิปนี้พี่จะมาจูนนี่ครับ EK นะครับรถเริ่มต้นนะครับ ก็เป็นเครื่องตามเกมนะครับ เครื่อง 628 HP นะครับผมก็มาเริ่มแต่งเครื่องก่อนเลยนะครับ นี่ครับผมเครื่อง 50,000 ครับ แล้วก็เทอร์โบ 200,000 นะครับ แต่งตามพี่เลยนะครับ แล้วก็ยาง 10,000 ครับ ต่อจากยาง 10,000 ก็ซื้อเรียงไปเลยนะครับ ซื้อเรียงไปเลยครับ ทำให้เป็น 628 HP นะครับน้องๆ ซื้อให้หมดทุกอย่างเลยครับ นะครับทำให้เป็น 628 HP เสร็จแล้วเราก็กดตรงกระบอกสีนะครับ มาเลือกขนาดยางครับผม เลื่อนขึ้นไปให้บนสุดก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา3 step ครับ นี่ครับ3 step ครับ ทำไมครับ 1 2 3นี่ครับแบบนี้ครับ3 step ครับ เสร็จแล้วเราก็มาจูนเกียร์ครับผมเกียร์ก็จูนแบบพี่เลยนะครับ นี่ครับ แรงครับผมเกียร์นี้ครับ จัดทรงเข้าทรงนี้เลยครับผมทรงต่ำๆครับ ทรงหล่อๆครับ ศูนย์ถ่วงก็ reset ครับหลายๆทีครับ แล้วก่อนเข้าเกมนะครับให้มาซื้อยาง 6,000 ก่อนนะครับน้องๆแล้วก็ซื้อยาง 10,000 ตามอีกทีนะครับ เพื่อเป็นการเคลียร์ยางนะครับเอาละครับแต่งเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปลองรถกันครับว่าจะแรงขนาดไหนครับผม ก็ดูคลิปดูให้จบนะครับ ครับไปครับ เอาละครับน้องๆครับพี่ก็ได้คู่แข่งนะครับ พี่ก็อุ่นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆเข้าเกมมาอย่าลืมอุ่นเครื่องนะครับ ต้องอุ่นเครื่องก่อนนะครับ ขับปกตินะครับรอบนี้ครับผม กี่วิครับ 9.30 ครับยังไม่แรงครับผม ก็ถ้าเครื่องยังไม่ร้อนอะไรก็เวลาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ 9.30 กว่านะครับ แต่ถ้าเครื่องเราร้อนแล้ว อะไรแล้วนะครับมันลงตัวแล้วอ่ะเดี๋ยวคอยดูเวลานะครับมันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับน้องๆแบบขับปกตินะครับ เครื่องก็เริ่มร้อนแล้วครับตอนนี้ครับเบิร์นยางนิดหน่อยครับผม 9.22 ครับเห็นไหมครับ เริ่มดีขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเอาใหม่ครับ ใหม่ครับ เอาแล้วครับ คู่แข่งหายากมากครับน้องๆ นะครับเปิดยางนิดหน่อยครับผม ครับเตรียมครับ ก็ไปเลยครับโอ้โหออกตัวโคตรดีครับผม ออกตัวแรงครับออกตัวถือว่าใช้ได้เลยครับ กี่วิครับ 9.18 ครับผม มันแรงได้กว่านี้อีกนะครับน้องๆถ้าเครื่องมันร้อนจัดเลยอะมันจะแรงได้กว่านี้นะครับเอาครับเดี๋ยวมารอบนี้เรามาสูตรสับครับ มาสับกันครับ รัวๆครับรัวๆครับ รัวๆครับ ถ้าอยากแรงๆก็ต้องสับเร็วๆนะครับน้องๆ กี่วิครับ 7.55 ครับผมยังไม่แรงครับ เอาใหม่ครับ ยังถือว่าไม่แรงครับ ครับ สับเลยครับใช้นิ้วชี้ทั้งสองข้างนะครับ ใช้นิ้วชี้ทั้งสองข้างครับสลับไปเลยครับปั๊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 บนะครับ ตีเหมือนกองแต๊กอะ 7.38 ครับเห็นไหมครับเวลาเริ่มดีขึ้นแล้วครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ เอาครับเมื่อกี้เขาไม่แข่งพี่ก็ได้คู่แข่งใหม่ครับ เอาครับเตรียมครับ รัวๆเลยนะครับอันนี้คือแบบ เป็นจังหวะที่ว่าดีที่สุดแล้วนะครับ เป็นเวลาที่ดีที่สุดแล้วนะครับของเกียร์นะครับ หรืออาจจะแรงกว่านี้ได้อีกนะครับ กี่วิครับ 7.20 ครับน้องๆ ก็อย่างแรงอ่ะก็ลองทำตามดูนะครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายฮัลโหลพินพิน